วูบขนาดนี้เลยเนี่ย โอ้ หมดกัน หมดกัน นี่ ไอ้โรคซาร์เนี่ยมันร้ายแรงมากมันทำให้เศรษฐกิจเอเชียอาคเนย์เนี่ยกระทบกระเทือนอย่างหนักคิดดูตลาดนมในสิงคโปร์เนี่ยมันเคยมาขนาดนี้มันเหลือแค่นี้เอง นี่ขนาดประเทศเราเนี่ยไม่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะเลยกระทบกระเทือนขนาดนี้
ท่านรองครับ ไอ้เรื่องเศรษฐกิจเสื่อมเนี่ยคือผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่หรอกไอ้นั่นมันเรื่องเล็กแต่ที่มันเรื่องใหญ่ไปกว่านั้นก็คือผมกลัวอย่างอื่นมันจะเสื่อมมากกว่า
อะไรเสื่อมอะไร
เซ็กกันสิครับ พี่พันธ์นั่นจะกลัวอะไรอ่ะแม่กลัวเป็นโรคซาเป็นโรคซาเสร็จแล้วเซ็กจะเสื่อม
เฮ้ย บ้า ไม่เคยมีหมอจากสถาบันไหนนะบอกเลยว่าซาเนี่ยเกี่ยวข้องกับเซ็กเสื่อม
มันมีความเป็นไปได้สูงครับท่านรองครับท่านลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดคนทั้งโลกเนี่ยมีผ้าปิดหน้าหมดทุกคนเลย นะครับคราวนี้เราก็จะไม่เห็นหน้าตากัน คราวนี้เนี่ย <coughs> จูบกันไม่ได้ละหนึ่งแล้วก็ปิดหน้าปุ๊บเนี่ยผู้หญิงใครที่ไหนปากแหว่งฟันหักปากเหม็นปากหมานี่เราไม่มีทางรู้ได้เลยคราวนี้แหละมีผลต่อสมองสภาพจิตใจมากทำให้เซ็กเสื่อม
อย่าเครียดนะโอ้โหคอเป็นเส้นเลยให้พัน คิดได้ขนาดนี้เนี่ยเซ็กนายเสื่อมไปแล้ว นายต้องเครียดมากเลยนะคิดอย่างนี้เอาอะไรมาคิดฮะสมองเอาส่วนไหนมาคิด
ผมก็ใช้หัวผมคิด หัวแม่เท้า
<laughs> ดูนี่ดูนี่สองข้างฉันมีรอยจุมพิษแสดงว่าผู้หญิงเขาประทับใจฉันมากกว่าตาพัน
โอ้ยแค่นี้ท่านลองทำเป็นคุยมีสองรอย ผมน่ะมีรอยเดียวก็จริงนะครับท่านรองแต่ของผมเนี่ยเป็นรอยจูบที่ใหญ่หนักแน่นแล้วก็กดแล้วก็นาบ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 ไปนาบมาแข็งแรงทนทานกว่ากันเยอะ
เออมั่ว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 
ดูของท่านรองสิอะไรเนี่ยสองข้างก็จริงแต่แหว่ง
นี่เมื่อกี้นะเข้าไปในห้องน้ำนะน้องในห้องน้ำมันบีบนะโอ้ยหายเมื่อยไปถึงตับเลยอ่ะ
โอ้โหเมื่อวันก่อนเนี่ยมากางเกงเลอะหมดเลยอ่ะบีบอยู่ได้
เอ๊ะอะไรแล้ว
นี่ดูนี่
เฮ้ยเฮ้ยไปทำอะไรกันมาเนี่ยอุ้ยโดนใครชกมา
น้องเขาจูบแบบดูดดื่ม
ไม่ใช่ นี่น้องเขาปากงี้ปากงี้เลย
คนเลยแค่
นี่
คนนี่แหละแต่ปากเขาใหญ่ไง
มันคือความ
อิจฉาไงโถ่เอ้ย
อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก
ไว้
ขอโทษขอโทษมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆมันจิ๊บจอยกระจอก
ไหน
มีหรือเปล่า
แสดงให้ดูหน่อยสิ
ไอคนมีน่ะคือมันพูดได้คนไม่มีน่ะไม่น่าพูดไง
น้องเฟิร์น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 จ้ะนี่
อะไรคะ
คือพี่อยากมีอย่างที่คนอื่นเขามีมั่งอะ
อะไรอะคะ
จุบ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 ตรงนี้
อ๋อได้ค่ะ
ได้ไหมคะได้ไหมคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
โอ้ยแล้วเอางี้เลยเอาสดๆอย่างนี้เลยเหรอ
อิจฉา อิจฉา
โอ้โห
พวกพี่เนี่ยโชคดีกันมากเลยนะคะรู้ไหม เพราะว่าลิปสติกพวกนี้ค่ะเขาให้ทดลองใช้ค่ะติดทนนานเป็นอาทิตย์เลยนะคะ
เป็นอาทิตย์แล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าตรงนี้ค่ะก็ประหยัดค่าลิปสติกพวกหนูไปเยอะเลยนะคะ
ตอนนี้ยังมีอยู่ยังมีว่า
จะฆ่ากันจริงๆจะยุไอ้ก็มาจูบฉันได้เวรเอ้ย
อ้าวท่านรองพูดกันก็ไม่ถูกเด็กคนนั้นมันเป็นเด็กของท่านรองแล้วท่านรองปล่อยให้เด็กของท่านรองมาจุบผมได้ไงอ่ะผมไม่ยอมแน่เงี้ย
นี่ผมว่าไม่ต้องเถียงกันเลยนะ ถ้าพี่สองคนเนี่ยนะไม่ยุให้ผมทำอย่างนี้นะป่านนี้แก้มผมนี่ก็ใสสะอุดใสอะไรนะใส
สุด
ใสสุดพองไปหมดแล้ววันนี้ไม่งั้นไม่มีรอยอย่างนี้หรอก
อย่าเพิ่งทะเลาะกันตอนนี้ว่าแต่ว่าถ้าเรากลับบ้านอย่างนี้นะตายสถานเดียวจะทำไงดีอ่ะ
นั่นแหละสินี่เป็นรอยขนาดนี้เอาหน้าไปฝากใครเขาไว้ที่ไหนอ่ะไปฝากคนข้างบ้านเหรอก็ตลกแล้วนี่ เป็นอาทิตย์เลยนะไม่ใช่สแตมป์วีซ่านะเนี่ย
เฮ้ย คิดออกแล้ว
คิดออกแล้ว
อะไรเนี่ย คุณกำชัย เป็นอะไรไปคะไม่ได้ไปเอาผ้าปิดจมูกออกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ
คือ ฉันไม่อยากให้เธอกับลูกต้องติดเชื้อโรคร้ายอย่างฉัน
อุ้ย เชื้ออะไร
คือ ฉันเพิ่งต้อนรับลูกค้าจากสิงคโปร์ พอส่งมันขึ้นเครื่องบิน ไปเหยียบสายการไปเหยียบท่าอากาศยานสิงคโปร์มันตายเลย ผลชันสูตรบอกว่ามันติดเชื้อซาร์
ตายจริงฮะแล้วกินเข้าไปยังไง
พ่อคะ นี่มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะคะคุณพ่อ
ก็ไม่ล้อเล่น
เอาออกมาออกมา คุณนี่ยังไงเนี่ย คุณเป็นโรคร้ายแรงขนาดเนี้ยทำไมคุณถึงไม่บอกกันแต่เมื่อคืนเราจะได้แยกเตียงกันนอนเฮ้ยลูกเฮ้ยป่านนี้เชื้อโรคมันคงแพร่กระจายไปเต็มบ้านแล้วหมดแล้วอีตาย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 
มันไม่ร้ายแรงขนาดนั้นเธอ ฉันแค่พยายามรักษาอาการตัวเองนะแล้วก็อาทิตย์นี้นะ อาทิตย์นี้อาจจะต้องอยู่ในอาการดูแลของหมอ
เหรอเอาเลยจะอยู่เป็นอาทิตย์หรืออยู่เป็นเดือนไปเลยไปเอาให้หายให้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยกลับมา
ได้
นี่ คุณจะไปทำงานทั้งอย่างนี้เลยเหรอฮะ
นั่นสิคะคุณพ่อขืนคุณพ่อไปบริษัทแบบนี้นะคะคนเขาเห็นเขาต้องแตกตื่นกันแน่ๆเลยค่ะคุณพ่อ
ไม่คือ พ่อก็อยู่ในส่วนของพ่อนะหนูอย่าให้คนอื่นมายุ่งกับพ่อแล้วกันโอเคไหมแล้วเจอกัน
ฮะ
พูดอะไรแล้วไม่รู้เรื่องเลย
ฉันจะกินเข้าไปอีก เฮ้ย ลูกชื่น อุ้ยนึกไปน่าสงสารคุณพ่อเขาเหมือนกันนะลูกนะแม่ว่าประเดี๋ยวถ้าลูกไปทำงานเนี่ยก็หาผ้าปิดปากปิดจมูกให้คุณพ่อเขาใหม่เถอะเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันดูใหญ่ๆไม่รู้จะใช่ไซส์มาตรฐานหรือเปล่านะ นี่อย่างกับแปมเปอร์ผ้าอ้อมเด็กอะ หาใหม่นะลูก
ค่ะแม่
พูดไปแล้วเป็นห่วง
จิตจ๋า
พัน จิตว่าเปลี่ยนผ้าให้มันผืนเล็กลงกว่านี้ดีไหมคะ
เฮ้ย ไม่ได้จิต มันอันตรายมาก ผ้าผืนใหญ่ๆอย่างนี้ดีแล้วเพราะหน้าพันเนี่ยมันใหญ่มาก พันต้องใช้ผืนใหญ่ๆ เพื่อความปลอดภัยจิต
จิตเป็นห่วงพันนะคะ
เจ้าจิต นี่มัน เรื่องไม่เป็นเรื่องจริงๆนะจิตนะดูสิเนี่ยไม่น่าไปประชุมกับลูกค้าที่เขามาจากฮ่องกงเลย ต้องลำบากกันไปหมดเลย เนี่ยดูสิดูสารโรคพันสินี่พันต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์เป็นเวลา10 วันเลยนะเนี่ยดูสิ พัน จะต้องจากจิตไป พันคิดถึงจิตนะรู้ไหม
พัน
จิต โอ้จิต
ไม่เป็นไรค่ะพัน ตอนนี้ พันกับจิตต้องส่งห่างกันเอาไว้ก่อนนะคะ จิตทนได้ค่ะ จะ10 วัน10 เดือนจะกี่ปีกี่เดือนก็ตามแต่ขอให้พันหายก็พอละ
จ้าจิต เนี่ยเดี๋ยวพันต้องรีบไปทำงานแล้วเดี๋ยวขอพันขึ้นรถหน่อยนะเดี๋ยวจิตตีมาทางนี้นะแล้วเดี๋ยวพันตรงไปทางนี้นะ อ่ะ จิตบ๊ายบาย
ต้องสะอาด สะอาดเพื่อความปลอดภัย
ตายจริงที่เชื้อซามันมาระบาดถึงที่ทำงานเราแล้วเหรอเนี่ย
ว้าบ
เห็นไหม นี่ ผมบอกแล้วว่าแผนผมต้องสำเร็จ นี่ต่อไปนี้นะพวกเราเนี่ยนะครับไม่ต้องรายงานตัวกันเป็นอาทิตย์ขอบอก
นี่ถ้ารู้อย่างนี้นะฉันเอาไอ้ผ้าพวกนี้มาปิดหน้าตั้งนานแล้ว
คือเดี๋ยว สงสัยครับแล้วพฤติกรรมอย่างนี้แล้ว เซ็กจะเสื่อมไหม
เอาพี่พันเอาเข้าไป
เสื่อมไหม
นี่ถามจริงเนี่ย สมองพี่ไม่เคยคิดเรื่องอื่นเลยเหรอคิดแต่ว่าไอ้เซ็กจะเสื่อมเซ็กจะเสื่อมเนี่ยนะ
ใช่สิ
พันฟังนี่นะฟังหนึ่งแล้ววาดภาพตามไปเซ็กมันจะเสื่อมได้ไงในเมื่อเราสามารถจะปลอดเมียตั้ง1
ไม่มีความสุขนะ
อาทิตย์เต็มๆมีชีวิตที่มีอิสระ นี่ นายไปเตรียมทัวร์ได้เลยไปเตรียมทัวร์ได้เลย <laughs> ลูกทัวร์คนเนี้ยพร้อมจะสู้ศึกเต็มที่แล้ว
ผมก็เอาด้วยอ่ะ
ได้ครับพ่อเดี๋ยวผมปฏิบัติ
นี่พ่อ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ได้ครับท่านรองครับ
วันนี้เมียไม่มี ตาตาตาวันนี้ฟรี วันไม่มี วันนี้ฟรีวัน
ตอนแรกนะคะเชื่นก็คิดว่าจะต้องเป็นคุณพ่อคนเดียวซะอีกที่จะปิดจมูกปิดปากเนี้ยค่ะไม่คิดว่าจะต้องโดนกันทั้ง3คนแบบนี้ อย่างนี้นะคะบริษัทเราจะต้องเข้มงวดกันหน่อยแล้วล่ะค่ะ
ใช่ค่ะคุณหนูพาชื่นก็ต้องใส่ด้วยนะคะนี่ค่ะอนงเตรียมมาให้แล้ว
แต่ว่าชื่นว่าคุณอนงอย่าให้ทุกคนต้องแตกตื่นกันเลยนะคะมันจะทำให้เสียงานเปล่าๆแล้วมันก็จะพลอยทำให้ชื่อเสียงของบริษัทเราเสียแล้วก็ประเทศของเราด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ อนงเนี่ยนะคะถึงได้เตรียมตัวไว้อย่างเรียบร้อยแล้วถ้าพนักงานคนไหนเกิดมีอาการไข้สูงมากหรือว่าไอหอบเนี่ยนะคะทำหน้าตาซีดเซียวเนี่ยอนงส่งเข้าโรงพยาบาลทันทีเลยค่ะ
คุณอนงคะ ชื่นรบกวนคุณอนงเตรียมผ้าให้ชื่นอีกสัก3ผืนได้ไหมคะ
ผืนเดียวก็พอแล้วคุณหนูพาชื่นเชื้อโรคมันไม่ทะลุเข้าไปหรอกค่ะรับรองได้เลยแล้วไอ้เชื้อโรคซาร์เนี่ยนะคะมันอยู่ในอากาศได้แค่3 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะมันก็ตาย
โอ้ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพอดีชื่นจะเตรียมให้คุณพ่อคุณอาพันธ์แล้วก็พี่เลิศอะค่ะชื่นอยากให้เขาเปลี่ยนผ้าซะหน่อยเพราะของเขาเนี่ยมันใหญ่เกินมาตรฐานและปิดหน้าปิดตามองไม่เห็นอะไรเลยอะค่ะ อีกอย่างชื่นว่ามันป้องกันมันไม่ได้ผลอะไรหรอกค่ะ
นั่นน่ะสิอนงก็ลืมสังเกตไปเดี๋ยวอนงจัดให้ค่ะ
ตามแผนดีมากดีมากดีมากเดี๋ยวขอดูหน้าหน่อยสิจ้า
โอ้ท่านรองหยุดก่อนค่ะหยุดก่อน
มีอะไรจ้ามีอะไรเหรอ
คืออนงมีผ้าปิดปากมาให้ท่านรองและคุณนะคะ
ก็นี่ก็ปิดอยู่แล้ว
ก็นี่ไง
โอ้จริงๆด้วยผ้าปิดปากปิดจมูกของพวกคุณเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานค่ะมันป้องกันเชื้อโรคไม่ได้เลยนะคะ เปลี่ยนอันใหม่อนงเปลี่ยนให้
ไม่ต้อง
เฮ้ยไม่ต้อง
อันนี้ล่ะดีแล้วควบคุมทั้งหน้า
ใช่ คุณรองคุณถอยไปดีกว่าเดี๋ยวติดโรคจากผมอย่าดีกว่าไปไกลๆ
เชิญครับ เชิญนะครับ
ว้าว เฮ้ย ไอ้เลิศลบนี่มันสวรรค์นะเนี่ย โอ้โห แกไปหามาได้ไงวะเนี่ย เจ๋งจริงๆ
โอ้แล้วนี่ อยู่ได้เป็นปีนะเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้โหพี่พันธุ์นี่อาทิตย์เดียวก็พอแล้วแหม
ทำไมอ่ะ